สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่องฟาร์มเจริญทรัพย์ครับผม พาทุกคนมาดูนะครับ ร้านค้านะครับ ของชำนะครับ จะเป็นเครื่องใช้ ในครัวเรือนนะครับ ที่ร้านก็เปิดมา 3 ปีแล้วนะครับ ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ เป็นแนวทางครับสำหรับใครที่ อยากขายประเภท พวก ของใช้ในครัวเรือนนะครับ พวก เครื่องครัวนะครับ ก็ มันแล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับสำหรับใครที่มีทำเลดีๆนะครับ พื้นที่ในชุมชนนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ แต่อย่างของผมนะครับนี่ ก็ นมก็ ใกล้จะหมดอายุนะครับ แล้วอีกอย่างก็ขายส่งนะครับ แต่ก่อนก็จะมีพวกขนมนะครับนี่ก็เอาออกหมดแล้วนะครับ เริ่มตัดออกตัดออกหมดแล้วนะครับ เพราะว่าการขายของเนี่ย หนึ่งต้องมี ทำเลที่ดีนะครับ การบริหารจัดการนะครับ แล้วก็ ต้นทุนนะครับ แล้วก็ระยะการขายของเนี่ย มันมีนะครับ เวลาจำกัดนะครับ ของแต่ละชิ้นอ่ะมีอายุทั้งหมดเลยนะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะมีอายุการใช้งานมีวันหมดอายุมีอย.นะครับ แล้วเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึงก็คือกำไรน้อยนะครับ กำไรน้อยนะครับกำไรน้อยนะครับ ที่ว่าจะ เอามาบริหารนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ก็มันขัดกับ ร้านเลยนะครับ ร้านก็ใหญ่อยู่นะครับ แต่การ ขายของพวกเนี้ยมันยากนะครับ นะครับ3 ปีนะครับปีนี้เป็นปีที่ลำบากแล้วก็เศรษฐกิจหนึ่งนะครับเศรษฐกิจ ไม่ดีครับ รัฐบาลไม่มีเงินนะครับ ไม่มีสวัสดิการนะครับ เข้าโครงการก็โดนภาษีนะครับนี่ แล้วก็ร้านค้าก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ร้านพวกใหญ่ ๆ ก็มาเปิดนะครับ ตามชุมชนนะครับ เป็น ร้านโครงการหลายๆอย่างนะครับ ก็ทำให้ร้านค้า ที่เปิดก่อนนะครับ ก็เริ่มมีคู่แข่งเยอะนะครับ ก็กลายเป็นว่าของก็ออกช้า นะครับ เงินก็จะหมุนน้อยนะครับ ของก็เริ่มหมดอายุนะครับ บางอย่างก็มีสินค้ามาเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ เปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนให้ แต่ก็ไม่ทุกอย่างนะครับ บางอย่างเราก็ต้องเสียไปนะครับ ก็กลายเป็นว่า เสียโดย ใช่เหตุนะครับ ก็เสียไป หมดประโยชน์ไปเลยนะครับ ก็มาเล่าประสบการณ์นะครับ ใครที่จะเปิดร้านก็ต้อง ดูทำเลด้วยครับ ไม่มีคู่แข่งนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ เกี่ยวกับประเภทอย่างเงี้ยนะครับ ต้องมีลูกค้าประจำนะครับ มีลูกค้าประจำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะซื้อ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 นะครับ เราก็ต้องดูว่าลูกค้าต้องการ อะไรบ้าง เหมือนอย่างขายให้แม่ค้าเราก็ต้องดูว่า ประเภทไหนประเภทน้ำประเภท เครื่องครัวนะครับ เราก็ต้องดูนะครับ ส่วนผมก็จะเหลือเป็นขายส่งเหล้าเบียร์นะครับ ก็พอได้นะครับ ตอนนี้ ถ้ามีเหล้าเบียร์นะครับ มีเครื่องดื่มนะครับที่ขายได้นะครับ เครื่องดื่มที่ขายได้ แต่พวก อย่างเนี้ยครับ ก็จะยากเพราะว่าร้านเยอะนะครับ ร้านในชุมชนเยอะแล้วก็ร้านเรามันอยู่ข้างนอกนะครับ อยู่ แถวโซนนอกๆบ้านนะครับ แต่ผมก็มีอีก ธุรกิจหนึ่งก็คือวัสดุก่อสร้างนะครับ ที่ขายได้ นะครับ ที่ขายได้นะครับ ก็เลยได้ ควบคู่กันไปนะครับ ก็ได้พยุงกันไปนะครับ ก็อันไหนที่ขายไม่ได้จริงๆก็จะโละทิ้งแล้วนะครับ ก็จะไม่ขายแล้วนะครับนี่ก็จะเหลือแค่ประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนจะมี โอ้พวกนมพวกน้ำพวก น้ำสีน้ำอะไรครับ เยอะ ขนมอ่ะกำไรห่อใหญ่นะครับ กำไรอยู่ที่3 ถึง 5 บาทนะครับ คนที่เคยขายก็รู้ดี พวกลังโฟมลังอะไรก็แค่นั้นนะครับกำไร3 ถึง 4 ถึง 5 บาท นะครับ ต่อลังนะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่เยอะนะครับ แล้วก็ แป๊บเดียวก็หมดอายุนะครับ จะไม่ต้องขายแล้วนะครับ ไม่ขายแล้วครับ เพราะว่าสู้คู่แข่งมันเยอะครับ เราต้องไปเล่ขายก็เสียน้ำมันอีกเสียเวลานะครับ ไม่ต้องไปทำก็เอาที่เราอยู่ได้นะครับ ก็เป็นพวก วัสดุก่อสร้างเข้ามานะครับ เข้ามาพวกอุปกรณ์ท่อ ต่อไปก็จะเป็นวัสดุก่อสร้างเพิ่มขึ้นนะครับ เรื่อยๆนะครับ ขายที่ไหนขายไม่ได้เราก็ตัดออกนะครับ เริ่มตัดออกตัดออกนะครับ ก็หมุนกันไปก่อนนะครับ นี่คือประสบการณ์นะครับ ใครที่อยากเปิดร้านนะครับ ก็ถ้าจะเล่นวัสดุก่อสร้างเราก็ต้องมีต้นทุน มีเครื่องจักร ก็มีเครือข่ายนะครับ มีความรู้มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ มีลูกน้องที่ดีนะครับ ที่จะพา ร้านเราไปรอดนะครับ ถ้าลูกน้องไม่ดีก็รถเสียรถพังนะครับ ก็กลายเป็นว่าเถ้าแก่ต้องจ่ายนะครับ ไอ้ส่วนตรงเนี้ยก็คือกำไรนะครับ ก็ต้องดูดีๆนะครับสำหรับ การบริหารนะครับนี่ อันนี้คือเล่าประสบการณ์นะครับ ของผมก็โดนเยอะนะครับ โดนเยอะแต่ว่าการ เขาเรียกเศรษฐกิจดีนะโซนนี้เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับ แต่ของชำพวกนี้นะครับ ขายยากนะครับ ขายยากเพราะว่าร้านมันเยอะนะฮะ ลูกค้าจะสะดวกพื้นที่ใกล้ๆนะครับ ของเรามันอยู่ออกโซนนอกหมู่บ้านเนาะก็จะเป็นพวกวัสดุก่อสร้างมากกว่านะครับ ที่เรามาทำตลาดได้ก็คือเรามีประสบการณ์นะครับ ผมไม่ใช่ว่าผมไม่มีนะ ก็มีเครื่องจักรนะครับ มีเครื่องจักรการบริหารนะครับ ผมก็ขับเองด้วยนะครับ ส่งเองนะครับ เพราะว่าบางทีคนงานไม่มาเราก็ต้องดูแลทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตักรถขนนะครับ เครื่องยนต์เราเสียตรงไหนเราก็ต้องดูนะครับ เบื้องต้นเนาะ เราก็ต้องใช้ เครือข่ายนะครับในการ เจรจาต่อ การซื้อขายนะครับ ว่าเราเอามาจากไหนทรายหิน ปูนนะครับ ที่จะได้ราคาถูกและ ประหยัดนะครับ ที่เป็นต้นทุนวัตถุดิบที่เรามานะครับ ต้องประหยัดต้องราคาถูกกว่าเขานะครับ ถึงเราจะขายได้นะ ไม่ใช่เราไปรับต่อ <coughs> เขามาแล้วก็มา บวก ลูกค้าก็ไม่เข้านะอันนี้ผมก็บวกไม่แพงแล้วก็ถูกกว่าในตัวอำเภอนะครับ พร้อมกับการบริการในการส่งนะครับ ก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ที่ว่า ขายวัสดุก่อสร้างก็จะ ถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่า1การบริหารจัดการ2การบริการนะครับ3คือเครือข่ายนะครับ ผมมีวัตถุดิบนะครับ มีทีมงานรถพ่วงรถอะไรวิ่งให้ รู้จักกันอ่ะเป็นเหมือน เป็นแนวทางมาก่อนเนาะที่จะมาทำนะถ้าไม่มีแนวทางก็ยากเลยนะครับ เราต้องเป็นทุกอย่างนะครับ เป็นทุกอย่างเราก็ต้องรู้มีพื้นฐานในการก่อสร้างนะครับ ถึงจะขายพวกนี้ได้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดร้านพวกนี้ก็ต้องดูทำเลแล้วก็ต้องดู ชุมชนนะครับ ไม่ใช่ว่า เห็นเขาเปิดก็จะเปิดตามนะครับ มันขายกำไรมันน้อยจริงๆนะพวกนี้มันกำไรอยู่ที่3 บาท 4 บาทนะต่อชิ้นนะ5 บาทนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ ได้พวกนี้ถ้าขายไม่ได้คุณก็หมดอายุทิ้งเฉยๆนะพวกนมพวกอะไรเนาะ ลองดูครับ อันนี้เป็นแนวทางและประสบการณ์ที่ผมขายมา3 กว่าปี3 ปีกว่าเนาะ ครับจากร้าน ฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ ก็เป็นแนวทางนะสำหรับใครหลายๆคนที่ทักเข้ามานะครับ ก็จะมีธุรกิจหลายอย่างนะครับที่ผมทำนะมีปั๊มน้ำมันมีวัสดุก่อสร้างนะครับ มีรับเหมานะครับ มีขายส่งนะ มันเป็นแนวทางนะครับ ก็มีแผนปูนมีอะไรก็มี ในคลิป ก่อนๆนะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ก็จะพยายามนะครับมาบอกทีละอย่างเพราะว่าเรา มีประสบการณ์มาแล้ว3 กว่าปี3 ปีกว่านะครับ ที่ทำเกี่ยวกับพวกเนี้ย นะ ขายส่งด้วยนะครับขายปลีก แล้วก็วัสดุก่อสร้างนะครับผม โอเคสำหรับ FC ที่ ติดตามมาตั้งแต่แรกๆก็จะเห็นนะครับว่า ผมก็จะเติบโตมาเรื่อยๆนะครับ เห็นมาเรื่อยๆนะครับคลิปแต่ละคลิปก็ แต่ก่อนก็มีแค่นี้ครับมีตั้งแต่เปิดร้านเลยนะครับ ก็เห็นเป็นคลิปแรกก็เข้าไปดูได้นะครับใน YouTube สำหรับใครที่อยากจะทำธุรกิจนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ เป็นแนวทางครับผม โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับฟาร์มเจริญทรัพย์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ